สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวรถตัดหญ้าบ่อวินนะครับ นี่รถอาจจะมอมหน่อยนะครับ ได้ทดสอบหลายรอบอยู่คันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวจะดูตัดหญ้าสูงนะครับคันนี้ หญ้าน่าจะสูง 2 เมตรหน่อยๆได้ครับ ไปดูนะครับ2 เมตรครึ่งได้ไหมครับบางต้นเนี่ย แต่หญ้าหนามากเลยครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ เป็นยังไง โอเค สตาร์ทเลย ดูนะครับ บุกเข้าไปได้ครับ เข้าไปจนแทบไม่เห็นตัวรถเลยครับ ครับ น่าจะวนไปอีกฝั่งแล้วผมพาไปดูครับ นี่เป็นร่องรอยที่ว่าลองเทสตัดมานะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 18 แรงนะครับ เป็นเครื่องสูบเดียวครับ ระบบเกียร์เป็น 3 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลังครับ ตัวนี้ขับเคลื่อน 2 ล้อครับ ขับเคลื่อนล้อหลังอย่างเดียวนะครับ ใบตัดตัวนี้จะกว้างอยู่ที่ 90 เซนครับ ปรับระดับขึ้นลงได้อยู่ 8 ระดับครับ ใบตัดจะเป็นแหนบนะครับ ใบจะหนาเกือบเกือบเซนนะครับ 2 ใบเป็นไว้เหวี่ยงอิสระนะครับ หญ้าสูงประมาณนี้ก็ลุยได้ครับ อันนี้ตัวรถ จะกว้างอยู่ประมาณ110เซนครับ ล้อจะเป็นยางลายรถไถนะครับ ก็ ผมลองขึ้นทางลาดชันได้มันน่าจะขึ้นได้ประมาณ60องศาครับตัวนี้ขับเคลื่อน2ล้อครับ ขึ้นได้สบายเลยครับล้อมันจะจิกดินพอสมควรครับตัวนี้ ดูต้นหญ้านะครับ อันนี้ผมสูงอยู่185ครับผมถือกล้องระดับสายตาเลยครับ อันนี้หญ้าจะสูงกว่าผมครับ ไม่ได้ตัดได้แต่หญ้าสูงเนี่ยนะครับหญ้าต่ำๆก็ตัดได้เหมือนกันครับ ดูนะครับอันนี้บุกผ่ากลางเลยครับ เสียงเครื่องนิ่มมากครับตัวนี้ ดูนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ผมพาไปดูที่ตัดนะครับ ต้นไม้ก็หักหมดเลยครับชน ถ้าหญ้ารกอันนี้ผมจะปรับระดับอยู่ระดับบนสุดเลยนะครับ หญ้าตัวนี้ค่อนข้างเหนียวครับ ไม่งั้นก็มีโอกาสพันใบตัดครับ ดูนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ผมลองตัดมาครับเมื่อวาน ต้นหญ้าก็สูงพอๆกันครับตรงนี้ นี่เป็นการตัดแล้วก็ทดสอบด้วยครับ โอเคครับ ใครสนใจทดลองขับได้ครับ อยู่จังหวัดชลบุรีครับ อยู่ใกล้ๆบ่อวินครับ ห่างจากโรบินสันบ่อวินอยู่ประมาณ 10 โลครับ สนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0970612929 ครับ ช่างก๊อตครับ หรือว่าทักได้ที่เพจรถตัดหญ้าบ่อวินครับ ช่อง YouTube ก็รถตัดหญ้าบ่อวินเหมือนกันครับ ขอบคุณมากครับ